วันนี้นะคะก็มาช้อปปิ้งที่โมชิโมชิแล้วเราก็จำกัดงบตัวเองว่าเราจะช็อปแค่ห้าร้อยพอนะคะ อันดับแรกนะคะโบเป็นคนที่ชอบซื้อต้นไม้ปลอมมากนะคะ ก็เลยเอาต้นไม้ปลอมมาหนึ่งค่ะ แล้วก็มาในโซนนี้โบเห็นนะคะ ว่าเขามีพับมาใหม่นะหรือมีนานแล้วไม่รู้นะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นพับทรงแบบเหมือนหยดน้ำนะคะ ก็เอามาหนึ่งแล้วก็เป็นพับกลมๆนะคะ เอามาหนึ่งอันนี้ก็เหมือนเพิ่งเห็นใหม่นะ มันเป็นกระปุกแบบเอาไว้ใส่แป้งได้อะค่ะ แล้วเขาก็มีพับให้เราด้วย มาในโซนนี้นะคะโบโบจะบอกว่ากระปุกคอนแทคเลนส์คือถูกแล้วก็คุ้มมากทุกคนเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ครบด้วยนะคะ เหมือนเพิ่งจะมาใหม่เนาะโบก็เอามาสองลาย เอาที่ติดผมมาหนึ่งแล้วก็อันเหมือนเป็นกรรไกรซอยหรือเปล่าโบไม่แน่ใจนะคะเอ้ยอันนี้แปรงน่ารักนะคะ เอามาหนึ่งแต่บอกว่าโบเป็นคนชอบที่คาดผมมากนะคะโบเอามาสองอันเลย แล้วก็ลายนี้เอามาอีกอันนึงมันนิ่มอะทุกคนที่คาดผมของโมชิโมชิอะแล้วก็เอา Post-it มาหนึ่งอันนี้เป็นที่แปะคั่นหนังสือนะคะโบเห็นลายมันน่ารักดีก็เลยเอามาสองอันนะคะ นี่คัตเตอร์ตะมุตะมีมากโบเอามาหนึ่งอัน ช่วงนี้แบบเออรู้สึกว่าสีชมพูมันก็น่ารักดีนะก็เอามาหนึ่งแล้วก็เอาสมุดมาหนึ่งค่ะ ไปจ่ายตังค์กันค่ะวันนี้ก็หมดงบไปประมาณห้าร้อยกว่าบาทเอง